สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะวันนี้จะมาเล่นตัวเป็นผู้หญิงวันนี้เราจะมาเรียนหนังสือกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาโดดเรียนกันก่อนนะคะวันนี้
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะคะ อยู่กับอยู่กับใครนะ อยู่กับรุ่นพี่นั่นเองค่ะ วันนี้รุ่นพี่จะพาเราไปเดทที่ร้านอาหารสุดหรูนะคะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ขับรถขึ้นร้านอาหารของเขาไปแล้วนะคะ
อื ม
คือแบบ <laughs> ท่านี้ก็คือแบบไม่ไหวนะคะ โอเคค่ะ เราต้องลงมาจากรถก่อนนะ ที่นี่เป็นร้านอาหารหรือเปล่า น
เท่าไหร่
ี่ นี่น้อง SAKURA มาสิครับ นี่คือร้านอาหารสุดหรูที่พี่จะพามาทานเลยนะ วันนี้เราจะนั่งที่ไหนกันดีล่ะครับ น้อง SAKURA
อยากนั่งที่ดีๆค่ะ
นี่เลยนั่งเก้าอี้ตัวนี้เลยครับ น้อง SAKURA นุ่มนิ่มนะครับ เป็นเก้าอี้มาจากเนื้อสัตว์เลยนะเนี่ย
พี่ทำไมพี่ชอบกินของหวานจังเลยเหรอคะ หนูเนี่ยกินกาแฟ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะเนี่ย
นี่น้อง SAKURA คิดซิคิดซิคาฟูชิโน่
พี่ร้องเพลงหาอะไรนี่คะ
<laughs> นี่น้อง SAKURA พี่ว่าร่างกายน้องเนี่ยต้องการคาเฟอีนนะครับ
ปลาเกอินคืออะไรเหรอคะ
กาแฟนี่แหละจ้ะน้อง พี่ว่าน้องทานกาแฟเยอะไม่ดีนะจ๊ะ คาฟูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิกา
อืม พี่ออกไปออกไปจากร้านเลยไป
ตอนนี้เพลงนี้ ตอนนี้เพลงนี้มันอยู่ในหัวพี่นะครับ ตอนนี้
นี่พี่กินสเต็กดีกว่า
น้อง SAKURA ทานอะไรไหมครับ พี่จะซื้อให้
อ๋อ หนูอยากให้เป็นแบบพวกสเต็กเหมือนพี่อะค่ะ ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ราคาห้าล้านแปดจ้ะ
หนูซื้อได้สบายเลยค่ะว่าหนูมีห้าล้านสอง
ไม่ได้
ห้าล้านเก้า ห้าล้านเก้า
มันเวอร์เกิน โอเค สเต็กประมาณจานละห้าร้อยกว่าบาทนะจ๊ะ
หนูมีตั้งหกร้อยกว่าบาทนู่นพี่
อือหือ วันนี้สเต็กอร่อยไหมครับน้อง
อยากกินอีกอะค่ะพี่ มันอร่อยอร่อย
น้อง SAKURA วันหน้า เดี๋ยวพี่จะพาน้อง SAKURA มาทานอีกนะ
เอ้ยหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะหนูปวดฉี่ฉี่
เชิญเลยจ้า จะไปไหนก็ไปสิ <laughs> รำคาญยายนี่มาก ไอ้อะไรล่ะครับผม พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ พี่อะคิดถึงน้อง SAKURA มากเลย พรุ่งนี้น้อง SAKURA มาหาพี่อีกนะจ๊ะ
พี่พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกว่ารำคาญหนูเหรอ ฮะ
เปล่านะ พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย น้อง SAKURA อย่าเล่นมีดสิจ๊ะ พี่นะ ไม่ดีเลยนะน้องซากุระทิ้งมีดนี้เลยนะ
เฮ้ยมันพูดใส่เราหรือมันพูดโกหกอะไรเนี่ย อันนี้แค่มีดปลอมเองเนี่ยมีดของเล่นเด็กแค่นี้ก็กลัวเลยไง
เราต้องเก็บมีดกันก่อนนะคะน้องๆเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารนั่นเอง
เดี๋ยวตำรวจจะจับเรานะทุกคน
ใช่ใช่เดี๋ยวครั้ง เดี๋ยวครั้งต่อไปเราค่อยมาเล่นเป็นฆาตกร
อ่าเป็นยันจังนะคะทุกคน รุ่นพี่ดูเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วยังกินข้าวไม่เสร็จอีกเหรอกินข้าวช้าจังเลยอ่ะ
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี กับข้าวก็ยังไม่หมด จ่ายตังก่อนสิคะคุณ คุณยังไม่จ่ายตังค์ฉันเลยนะ
ก็ได้ครับเดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวผม ใส่ตังค์ให้คุณก่อน นี่ครับตังค์
โอ้โห รวยมาก กุชชี่เบลงูมันเลื้อยเข้ามา อยู่ที่เอว
<laughs>
เย่เย่
เย่เย่
ไปกันเถอะครับน้องยันจัง วันนี้พี่จะพาน้องขับรถไปที่สวนสาธารณะ วันนี้เราจะไปดูผีเสื้อดอกไม้ชมวิวกันนะครับ
ว้า จะไปได้ไหมล่ะพี่
พี่ขับรถอย่างดี พี่หัดมาเสียตังมาหมื่นแปด
หมื่นแปดแล้วพี่จะซื้อทำไมอุ้ยรถใครอ่ะพี่
รถมึงนั่นแหละ
จะด่าดูสิพี่
เมื่อช่วงเช้านะคะ
อืม
นี่คือเราขับรถผู้หญิงเนี่ยขับรถมาชนกันนะคะ
อื ม
ที่กองอ้วกยวกอยู่เมื่อกี้นะคะ
อืม
นี่ก็เป็นเทคที่ร้อยแปดของเราไม่ใช่
อ้ำ โอ้ยตาย
ถ้าพี่ตายแล้วน้องจะอยู่กับใครล่ะจ๊ะ
ก็ไปหาผัวคนอื่นไง
เดี๋ยวก็ตบเข้าให้หรอก
ก็ ก็คุณขับรถไม่ได้เอง เอิ่ม
ถ้าตายบ่อยเนี่ยมันจะได้เริ่มใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ตายหรอกค่ะเพราะว่าเกิดเล่นอันนี้แต่ถ้าเกิดเราถูกชกเราจะตายทันทีเลยค่ะ
อือหือ โอเค
แต่ยังมีเรื่องชกกันนะคะตายสองรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปสวนสาธารณะได้ไหมคะนี่พี่จะไปสวนสาธารณะได้ไหมเนี่ย
ได้สิจ๊ะ พี่ก็กำลังขับรถอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่เนี่ย ถึงจะแหกโค้งมาสิบกว่ารอบแล้วก็ตาม
พี่ทำดีๆนะไม่งั้นหนูเลิกกับพี่แน่
ไม่หรอกจ้ะน้องซากุระพี่ก็กำลังจะพาน้องไปที่สวนสาธารณะไง ลงมาสิอย่าบ้องนี่
ว่าใครยีบองค่ะพี่เราคบกันมาสิบปีไม่เคยว่าหนูเลยนะ
สิบปีได้ยังไงล่ะจ๊ะ เราเพิ่งคบกันมาสามวันเอง อุ้ยผู้หญิงผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยนะ
พี่ระวังหนู พูดว่าอะไรนะโอ้สวัสดีครับคุณ
อุ้ยดูสิเขาเหลมาหาพี่ด้วย แต่แต่แต่ว่าพี่ไม่สนใจเลยนะ
อื
พี่ไม่สนใจเขาเลย
ม
พี่สนใจแค่น้องยันจังคนเดียวจ้ะ
อื ม พี่คะทำไมพี่ลอยตัวได้อย่างเงี้ยคะ
ปล่อยฉันลงก่อนไหมเนี่ย
โอเคค่ะ พี่ หนูหนูจะตกไหมเนี่ย ไม่ตกหรอกจ้ะ ยังหรอก ปล่อยลงปล่อยลง
จับมือเดินเดินจับมือกันได้ไหม
ได้ได้ได้
ผู้หญิงคนนี้ขวางทางจริงๆเลย
ก็เดินไปทางซ้ายสิคะคุณพี
นั่นมัน่ทางขวาอย่ะ
จ้า
<laughs> อุ๊ยดอกไม้ดอกนี้สวยมากเลยเรามานั่งเล่นกันที่สวนสาธารณะคุณพี่หล่อมากเลยค่ะ อืมพี่รู้จ้ะว่าพี่หล่อดูสินั่งเหม่อมองพี่ใหญ่เลย จะไปไหนอีกแล้วนั้น
ไปซื้อดอกไม้มาให้คุณผู้หญิงนี่ครับ
เราซื้อดอกไม้ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิเดี๋ยวต้องเสียตังค์นะ
โอ้โห อุ๊ยดอกไม้สวยอ่ะ ชมวิวดอกไม้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ผู้หญิงก็สวย <laughs>
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะดอกไม้มีแต่ดอกสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าอยากได้แบบไหนล่ะคะคุณผู้หญิง
อยากได้ ซื้อหมดเลยครับเหมาเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเงิน
ตอนนี้เราก็ซื้อไปทันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วค่ะกลับกัน
นี่น้องยันจังวันนี้น้องสวยมากเลยนะ
ตอนนี้แขนของเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะหยักหยักหยัก
สงสัยน้องจะชอบพี่มากใช่ไหมเนี่ยหันหน้ามาหาพี่ตลอดเลยเนี่ยสงสัยตะลึงในความหล่อของพี่แน่นอนเลยจ้ะ
ขอคุยกันก่อนได้ไหมแบบทำท่าเดี๋ยวเราหาท่าแป๊บนึงนะทุกคน
โอ้โห สุดยอดนี่คือท่าเต้นของน้องยันจังเหรอจ๊ะ
อื ม
นี่น้องยันจังทำอะไรเนี่ย น้องยันจังกำลังมัวในระบบอยู่หรือไง
ตอนนี้เรากำลังเต้นให้ เต้นให้อยู่นะพี่ดูสิหนูเต้นสวยไหม
น้องยันจังสวยมากแต่ก่อนคงเคยเป็นโคโยตี้ใช่ไหมครับเนี่ย
อืม ใช่ค่ะโคโยตี้มาก่อนค่ะ
อันแน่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 
อื ม
แน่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 
อาฉันเป็นโคโยตี้
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
ดื้อดื้อดื้อ
ตื้อตื้อ
ดื้อ อยากให้ผู้ชายเต้นบ้างนะทุกคน
โอเค
ไม่ใช่ยังไง
โอ้โห นี่มันเป็นอะไรกันเนี่ยพวกเธอเป็นบ้ากันหรือไง มันโบแมนแนวแล้ว เราต้องมีเพลงประกอบด้วยนะน้องอุ้มเดี๋ยวพี่ดุลจะให้น้องอุ้มร้องเพลงอันหนึ่งสองสาม
เน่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  วันนี้ดูผู้ชายก่อน
เดี๋ยวเขาจะว่าเราเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยเรามาเต้นเหี้ยอะไรตรงนี้
ผู้ชายผู้ชาย เดี๋ยวพอก่อนพอก่อนจังจังพอก่อน อย่าเพิ่งเป็นคนบ้าเดี๋ยวเขาหาว่าเราบ้า
โอเค จะจะอุ้มกันตลอดเลยเหรอเนี่ย
อืม
จับมือกันก็พอ
ชอบไงรักกันมากเดี๋ยวเราไปรับเราไปรับ นี่รุ่นพี่ไปรับน้องชายฉันหน่อยได้ไหมน้องชายฉันอยู่ที่นี่อ่ะ
ได้เลยครับ ไหนพี่อยากเห็นหน้าน้องชายของยันจังมากเลยอะ
คล้ายๆมาเฟียนะพี่เขาว่าพ่อหรือเป็นมาเฟีย
มาเฟียมันหน้าตาเป็นยังไงวะ
นี่ค่ะเขาเต้นกันอยู่อาราบีอาราบี
มาเฟียก็จะ <laughs> มาเฟียก็จะเป็นบ้าแบบนี้ใช่ไหมครับน้องยันจัง
นี่ค่ะคือ
อันนี้อันนี้ก็บ้าพอๆกันเลยครับน้องยันจัง
อันนี้คือท่าอะไรคะคุณครูอันนี้ท่าโยคะค่ะ
เอ้า น้องยันจังเต้นเหมือนเขาให้พี่ดูหน่อยสิ
จะดีเหรอคะ
ไม่ดีหรอกค่ะ
ดู
แต่ว่าพี่อยากเห็น
เออ
อาเชิญค่ะ เต้นเลยค่ะน้องยันจัง
อืมอย่าตามมาสิคะ
น้องยันจัง เต้นเหมือนเขาให้พี่ดูหน่อยเร็วหนึ่ง หนึ่งสองสาม
อะไร
เอาเชอะอะเชอะบึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บอึดจึ๊ดโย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  น้องยันจัง น่าเกลียดมาก เอาออกกัน โอ้โห เป็นไงคะรุ่นพี่ท่าเต้นสุดสวิวกิ้วของฉันเป็นยังไงคะรุ่นพี่
พี่มาเต้นด้วยกันไหมคะ
ไม่เป็นไรครับน้องยันจัง พี่ไม่เต้นดีกว่า
เต้นเถอะค่ะคุณพี่
เดี๋ยวพี่จะขอดู
เต้นเถอะค่ะเต้นเถอะ ลอง
พี่ก็เต้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ว่าพี่ก็จะพยายามเพื่อยันจังนะจ๊ะ โอ้โห
อ
บาชูดิเกืเดเจเนบาชูจูจูจู
ม อืม
กูร้องเพลงเหี้ยอะไรวะ
โอ้โห
โอ้โห ท่าเต้นนี่คือแบบสุดยอดกันไปเลยสิคะ โอ้โห เราต้อง
กระเทยไม่ได้พี่รู้พี่เป็นกระเทยเหรอ
โอ้ โห เอวดีมากเลยค่ะ ไป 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 ไปไป
ได้ไป
ไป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 
ไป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 
โอ้โห
ไป
สุดยอด โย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  โอเคค่ะ น้องๆ เราก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ เราก็เล่นกันมา สิบ นาทีจะ สิบเอ็ด นาทีกว่าๆแล้วนะ
อืม ก็แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ